จ้องตากันแม้ใจมันอยากบอกทั้งที่ริมฝีปากอยู่ใกล้กันแค่นี้ แต่ต้องยอมและปล่อยมันไป
ถ้าฟังดีๆ นี่เนื้อเพลงแอบเศร้านะคะ แต่ก็ถูกกลบด้วยความสดใสของไอดอลสาว CGM48 ไปเลยค่ะ โดยเฉพาะสาวคนกลางนะคะ อ้อมปุญญวีจึงเจริญ ที่ได้โอกาสเป็นเซ็นเตอร์เพลงครั้งแรกค่ะ ในเพลง Hisashiburi No Lip Gloss ก็มาพร้อมกัน 6 สาวนะคะ ได้ตอบหลายประเด็นที่ถูกพูดถึงหลังจากปล่อย MV ไป เช่น ประเด็นที่แฟนๆตีความไปว่า หรือบางฉากเนี่ยตั้งใจจะซ่อนความหมายถึงช่วงเวลาใกล้จบการศึกษาในวัย 28 ปีของออม CGM48 หรือเปล่า ซึ่งก่อนที่เธอจะมาเป็นกัปตันวงค่ะ เคยเป็นพี่ใหญ่ของ BNK รุ่น 2 มาก่อน วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงอายุที่ไอดอลมีสิทธิ์ประกาศแกรดไม่ต่อสัญญากับวง แล้วก็ไปเติบโตในเส้นทางใหม่นะคะ เรื่องนี้ออมออกมาพูดแล้วว่าไม่เกี่ยวเลย แต่เนื้อหามาจากความโดดเดี่ยวในช่วงหนึ่งของเส้นทางไอดอลก่อนที่จะลงตัวในวันนี้ ไปฟังเธอเล่าความรู้สึกกันค่ะ
อ๋อเพราะว่าหนูเป็น BNK รุ่นที่ 2 มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็แบบได้ย้ายมาเป็นกัปตันวงของ CGM48 ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ออดิชั่น member ของ CGM48 เลยค่ะ คือหนูกับพี่ลีนามากัน 2 คน แล้วก็แบบเรายังไม่เห็นหน้าตาของน้องๆ ไม่รู้เลยว่าวงจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ น้องๆจะเข้ากับเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยยังรู้สึกแบบเอ้ยมันโดดเดี่ยวนะมันเพราะว่าเราก็จากกับเพื่อนที่วงเก่ามาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
ทุกวันนี้เป็นไงบ้าง
เพราะวันนี้สนุกค่ะ รู้สึกว่าเป็นเด็กกับพร้อมกับน้องๆทุกคน <laughs> คือสำหรับหนูหนูก็อาจจะมีโอกาสได้แบบไปแสดงซีรีส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่อยู่ในวงนี้ก็รู้สึกว่าชื่นชอบเหมือนกัน ก็คือถ้ามีโอกาสถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแบบออกจากที่นี่แล้วก็อาจจะได้แบบต่อยอดในวงการนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่บ่อยที่สาวๆ CGM48 จะมาไกลจากเชียงใหม่นะคะ วันนัดสัมภาษณ์ที่ ThaiPBS จึงมีแฟนๆ มารอเจอเพียบเลย ได้ร่วมฟังเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ด้วยนะคะ ซึ่งเพลงอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นฉากภูเขาสไตล์สาวเหนือค่ะ แต่รอบนี้ต่างออกไปชูทะเลบางแสนชลบุรีนะคะ และเป็นการมาทะเลครั้งแรกของเมมเบอร์บางคนด้วย แม้จะต้องสู้ฝนในวันถ่ายทำแต่ภาพออกมาสวยค่ะฟ้าใสเชียว จนมีแฟน ๆ ไปตามรอยนะคะ ก็เลยหวังโปรโมทการท่องเที่ยวไทยไปในตัวผ่าน MV นี้ล่ะค่ะ
การเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของ CGM เลยค่ะ เพราะว่าปกติเราก็อยู่ภาคเหนือใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่ภูเขามีป่าไม้อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็สิ่งนี้เราก็เปิดมาเลยกับการไปเที่ยวทะเลก็น้องๆหลายๆคนค่ะ อย่างพี่จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปทะเลครั้งแรกก็แบบว่าตื่นเต้น
รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังที่แบบว่าเราซ้อมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แฟนคลับเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราแบบเก่งขึ้นค่ะ
เรื่อง performance ชื่นชมเยอะขึ้นเพราะมันผลมาจากอะไร
จริงๆแบบว่าปกติพี่ลีนาจะพูดเสมอค่ะว่าแบบว่าวงเราเป็นวง performance ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสเอาเพลงของรุ่นพี่ AKB ที่เอาจริงๆใหม่มากๆ พวกเราก็ยังรู้สึกแบบแอบตกใจนิดนึง โอ้ว้าว มันมาเป็นของเรา CGM นะคะ ก็เลยตั้งใจทำเพลงนี้มากๆเลยค่ะ
คำว่าฮิซาชิบุริในเพลงเป็นประโยคทักทายภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่แปลว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ซึ่งวงพี่สาวจากญี่ปุ่นค่ะ AKB48 เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนี่เอง เป็นซิงเกิลลำดับที่ 60 พอดีนะคะ และหลังเปิดตัวไปก็ติดชาร์ตซิงเกิลประจำสัปดาห์ของ Oricon ด้วย เพราะเป็นเพลงใหม่นี่แหละค่ะ หลายคนก็คาดไม่ถึงว่าจะได้ฟังเวอร์ชั่นไทยเร็วขนาดนี้ เพราะปกติไอดอลวงน้องสาวไม่ว่าจะเป็น BNK48 หรือว่า CGM48 มักจะได้ใช้เพลงดังๆ ระดับตำนานของวงพี่สาวจากญี่ปุ่นมาแปลเป็นไทยซะมากกว่า หลังจากปล่อยคลิปทั้ง MV แล้วก็การแสดงสดในฐานะเพลงหลักอัลบั้มที่ 2 ของ CGM48 สาวๆ ก็ยังคงได้รับคำชื่นชมนะคะ เรื่อง performance ลายเต้นเป๊ะ จน FC ใช้คำว่าเหมือนกับเป็นกระดูกเดียวกันค่ะ